Hi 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 ทุกคนวันนี้กลับมาพบกับ Miss P แล้วนะคะ ในช่วงของ Miss P Beauty Talk ค่ะ วันนี้ Miss P ก็มีอะไรเด็ดๆ มารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันอีกเช่นเคยนะคะ มาดูกันค่ะว่าวันนี้ Miss P นำอะไรมารีวิวให้ทุกคนได้ดูกัน บอกก่อนเลยค่ะว่าวันนี้ก็เป็นไอเทมเด็ดอีกไอเทมหนึ่งที่ทางแบรนด์เขาเพิ่ง launch ออกมาใหม่ๆ แล้ว Miss P ก็ได้ทดลองนะ คือด้วยความที่มันเด้งเข้ามาใน Facebook ไงแล้วแบบเราก็เลื่อนๆแล้วมันเด้งขึ้นมาแล้วแบบมันทำให้เราเกิดความอยากเนาะเวลาอยู่บ้าน แล้วแบบไปไหนไม่ค่อยได้คือมีความรู้สึกว่าเราไม่ค่อยอยากจะออกไปไหนไงแล้วแบบช่วงนี้ก็เป็นช่วงโควิดเราก็แบบออกไปเดี๋ยวเราก็แบบเอ๊ะเราจะไปรับเชื้อหรือเปล่าเราติดหรือยังอะไรเงี้ยเราก็กลัวไปหมดเลยว่าเราจะไปรับเชื้อหรือเราเอาเชื้อไปแพร่ให้เขาอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้เหมือนกัน คือก็พยายามที่จะออกจากบ้านน้อยมาก แล้วก็คือด้วยความที่แบบยังไงอะเราก็จะอยู่บ้านทำละ เล่นมือถือเคลียร์ Facebook ไปดูไปนู่นนี่มีโฆษณาขึ้นมาแบบของแบรนด์หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็แบบมันน่าสนใจแล้วแบบมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราสาย beauty อะเนาะเราก็ต้องเอามาทดลองดูอะไรเงี้ยก็เลยไปตามมา แล้วหลังจากที่ตามมาเราก็แบบอ่ะมันน่าจะได้ระยะเวลาที่เราเอามารีวิวให้ทุกคนได้ดูแล้วล่ะอะไรอย่างนี้นะมาดูกันค่ะว่า Miss P เอาอะไรมารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันนะคะวันนี้มันก็คือเจ้านี้ค่ะ Garnier นะคะGarnier ตัวนี้จะเป็น Garnier Light Complete ซึ่งทางแบรนด์เขาอะจะมีตัวเนี้ยออกมาแบบคือใน line product เขาอะก็จะมีหลายๆหลายๆตัว จะมีเป็นยังไงเป็นเซรั่มแบบขวดปั๊มนะ แล้วก็เป็นตัว night cream day cream อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีตัวกันแดดนะคะแต่ตัวเนี้ยรู้สึกจะเป็นตัวใหม่นะคะ เพราะว่าเขาเขียนไว้ตรงนี้ใหม่นะคะ ใครว่า Miss P มโนก็ไม่ใช่นะคะ ใครว่า Miss P โกหกไม่ใช่นะคะ บอกก่อนเลย ตัวนี้นะคะก็คือเขาบอกว่าเป็น Garnier Skin Nature Light Complete Speed วิตามินซีนะคะ เป็น booster Serum เป็น booster ก็คือเหมือนการเร่งให้มันแบบเร็วขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วแบบเป็นเซรั่มด้วย แล้วตัวเซรั่มมันก็คือเวลามันบำรุงผิวอะไรอย่างเงี้ย มันจะบำรุงได้ค่อนข้างคือลึก มันจะลงลึกกว่าตัวครีมทั่วไป มันจะลง คือมันจะลงชั้นลึกมากกว่าแบบ อย่างเช่นถ้าครีมมันจะลงได้แค่ระดับนี้ แต่ถ้าเป็นเซรั่มมันก็จะลงได้ระดับนี้อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะไปเร่งบำรุงผิวชั้นในให้แบบดูแบบเขาเรียกสุขภาพดีขึ้นอะไรอย่างนี้นะคะ อย่างเช่นตัวนี้เขาเน้นเรื่องของความขาวนะคะมันก็จะทำให้ผิวดูกระจ่างใสจากข้างในขึ้นมานะคะตัวนี้เขาบอกว่าฉีกกดเซรั่มลดเลือนจุดนะคะ ก็คือจุดไหนที่มันเป็นจุดดำรอยสิวรอยอะไรอย่างเงี้ย มันจะทำให้ช่วยดูกระจ่างใสดูบางเบาลง ดูแบบจุดดำดูจางอ่อนลงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ดังนั้น Miss P ก็เลยได้ตามมาที่ Miss P สนใจคือตรงนี้ค่ะ ลดเลือนจุดอับผิวดูใสวัดได้ใน 3 วันเขาบอกว่า 3 วันไอ้จุดที่มันดู ดำๆแดงๆอะไรเงี้ยมันจะดูจางลงมาดูกันค่ะว่าข้างในขวดมันเป็นยังไงนะคะ นี่มันจะเป็นประมาณนี้นะคะ เป็นขวดแก้วนะคะ ไม่ใช่ขวดพลาสติกนะคะ อันนี้คือขวดแก้ว คือ packaging แบบนี้มีความรู้สึกมันจะเป็นการแบบบำรุงผิวที่ดูแบบดูเขาเรียกว่ากึ่งกึ่งเขาเรียกว่ากึ่งอะไรอะเวชสำอางอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีความเป็นเวชสำอางนะคะ ดู packaging เลยนะ ตัวเนื้อของเขาก็จะเป็นแบบตัวแบบเหมือนเป็นเซรั่มขาวขุ่นนะคะขาวขุ่น ขาวขุ่นนะคะ แต่ว่าเนื้อจะบางเบาเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเจ้าตัวเนี้ยมันมีส่วนผสมอะไรบ้างที่เป็นส่วนผสมหลักๆของเขานะคะ Miss P จะพูดเฉพาะส่วนผสมหลักๆก็พอนะคะ จะไม่ลงลึกถึง detail มาก เพราะว่าบางตัวคือแบบมันก็จะเป็นส่วนผสมที่คือเขาก็ใส่มาใน line product เขาอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าเราจะเน้นว่าเขาใส่อะไรที่สำคัญลงมาอีก เพื่อทำไมมันถึงได้แบบมีความเข้มข้นมากกว่าเซรั่มที่เขาเคยมีนะคะเพราะตัวนี้เป็นตัว booster มันจะเร่งทำให้ผิวเราดูกระจ่างใสมากขึ้นเร็วขึ้นนะคะเขาบอกว่าเจ้าตัวนี้นะคะมันจะเป็นตัววิตามินซีนะคะที่สำคัญเลยก็คือวิตามินซีคือแบบเข้มข้นนะคะจะเป็นเข้มข้น 30 เท่า ตัววิตามินซีช่วยผลัดเซลล์ผิวให้ดูกระจ่างใสและดูขาวกระจ่างใสขึ้นนะคะ แต่เดี๋ยวขอดูตัวอื่นก่อนว่ามีอะไรอีกนะคะมันค่อนข้างเล็กมากอะส่วนผสมของเขาจะเน้นวิตามินซีล้วนๆนะคะ pure ๆนะถ้าจากที่เห็น เพราะว่าตัวอื่นมันก็ยังไม่ค่อยมีอะไรนะ คือเจ้าตัวนี้จะเป็นวิตามินซีเข้มข้น pure ๆเลย ตัวอื่นก็ไม่มีนะคะ ยังไม่เห็นที่เขาพูดออกมา ส่วนผสมก็จะมี aqua หรือ water นะคะ แล้วก็กลีเซอรีน แล้วก็มีแอลกอฮอล์ด้วยนะคะ รุ่นนี้มันค่อนข้างเล็กมากสายตาตุดเนาะไม่ใช่สิสายตาคนสายตาสั้นเนาะมันก็จะแบบเฮ้ยอะไรเนี่ย มองไม่ค่อยเห็น แล้วก็มี Diprolene glycol แล้วก็มี butyl glycol นะคะ ก็จะเป็นส่วนผสมหลักๆที่มีใน line product ของเขาของตัวนี้นะ จะเป็น line พวก Light Complete เนี่ยจะมีเจ้าตัวผสมนี้อยู่แล้ว แต่ว่าความเข้มข้นของเขาจะเน้นที่วิตามินซีแต่ว่าเข้มข้นถึง 30 เท่านะคะ ตัวนี้ แต่ตัวนี้ต้องบอกก่อนว่ามีแอลกอฮอล์แล้วก็น่าจะมีน้ำหอมแหละ เพราะว่ามันจะมีกลิ่นเลมอนโชยุก็คือกลิ่นมะนาวที่เป็นมะนาวผลเหลืองๆนะตัวนั้นเลยนะคะ นอกนั้นก็ยังไม่เห็นนะคะ คือใน packaging ที่เขาให้มา มันก็จะมีตัวนี้ให้มาด้วย คือตัวแถบวัดนะคะ ก็จะเป็นตัวแถบวัดสีที่เขาให้มา นี่มันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เขาบอกว่าเนี่ย3 วันวัดได้นะคะ ก็จะใส่เป็นประมาณนี้ เราก็จะใส่ประมาณนี้เนาะ ก็จะดูว่า เนี่ยคืออันดับแรกเลยเราก็วัดว่าผิวเรามันอยู่ที่ประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคือถ้าผิวเราจะอยู่ที่ประมาณนี้อ่ะถ้าเป็นดูคือให้เราเน้นหาตรงที่เป็นจุดรอยที่มันรอยดำรอยอะไรเงี้ยเราก็วัดตามผิวว่าตัวนี้มันดำเท่ากับผิวเราตรงจุดที่มันจุดดำๆเนาะเราก็วัดดูผ่านไป3วันแล้วเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยผ่านไป3วันแล้วผิวมันดูกระจ่างใสขึ้นไหมอะไรนะคะเดี๋ยว Miss P จะขึ้นให้ดูหลังจากที่ Miss P ได้ทดลองใช้ประมาณ3วันนะคะมันก็จะเป็นประมาณนี้จากที่ Miss P ได้ทดลองใช้แล้วนะคะคือ3วันที่ทดลองใช้มาจุดดำยังไม่ คือเขาเรียกไงยังไม่ค่อยเห็นผลนะคะแต่ถามว่ามันโอเคไหมสำหรับ Miss P Miss P โอเคนะเพราะว่ามันไม่ได้คือเราไม่มีอาการแพ้ใดๆแล้วคือผิวหน้าเราก็มีความรู้สึกว่ามันก็ยังอยู่ในระดับที่โอเคอยู่อะไรเงี้ยแล้วก็คือหลังจากที่ทดลองใช้มาเรื่อยๆประมาณ1อาทิตย์นะคะก็คือจะได้เป็นประมาณนี้คือรอยดำอาจจะมีแต่มันดูจางลงคือ3วันคุณอาจจะยังไม่ค่อยเห็นผลหรืออาจจะไม่เห็นผลเลยแต่หลังจากที่ใช้ได้อาทิตย์หนึ่งเฮ้ยบอกเลยค่ะว่าอีตัวรอยดำมันก็จางลงเหมือนกันรอยแดงที่มันแดงมันดูอ่อนลงแล้วมันก็ดูค่อนข้างกลืนไปกับผิวแล้วดูแบบผิวเรามันมีความรู้สึกว่ามันเหมือนแบบคือมันแดงก็จริงนะแต่พอมันอ่อนลงมันดูเป็นอมชมพูมันทำให้ดูผิวเราดูมีสุขภาพดีมันดูแบบมันก็นะฮะยิ่งเวลาแต่งหน้าขึ้นมันก็ดูแต่งหน้าดูไบรท์ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยรอยดำถามว่ามีไหมก็ยังมีเห็นไหมคะมันก็ยังมีอยู่แต่มันดูจางลง บอกเลยค่ะว่า3วันอาจจะยังไม่เท่าไหร่แต่อาทิตย์หนึ่งคุณเห็นแน่นอนค่ะตัวนี้นะคะเอาค่ะมาดูตัว texture ข้างในกันเดี๋ยวมิสซีจะลงผิวให้ดูนะคะตัวนี้ มิสซีก็จะเดาะลงมาให้ผิวนี้นะคะมันก็จะเป็นอย่างนี้เลยมันก็จะเป็นตัวเซรั่มขาวขุ่นๆนะมีความหนึบนิดนึงแต่ถามว่ามันเหลวไหมมันก็เหลวแต่มันไม่ได้ไหลปรื๊ดลงไปเลยนะคะมันก็จะมีความแบบลื่นๆผิวนะคะมันจะมีความเป็นกึ่งเจลกึ่งน้ำเลยเวลาเกลี่ยปุ๊บมันก็จะซึมลงผิวมันจะมีความเย็นๆแล้วมีกลิ่นหอมของมะนาวโชยุนะคะ นี่ค่ะนี่มันก็จะมี เป็นเซรั่มนะคะมันก็จะกลืนลงผิวได้เร็วกว่าปกติยิ่งเป็นตัว booster ด้วยนะคะ บอกเลยค่ะว่าตัว booster เนี่ยมันจะเร่งปรับสีผิวให้ดูกระจ่างใสขึ้นนะคะถ้าผิวเราที่มันตรงไหนที่มันขาวอยู่แล้วอะไรเงี้ยมันก็จะดูกระจ่างใสขึ้นแต่ถ้าอันไหนที่มันดำมันก็ต้องใช้ระยะคือไม่ว่าครีมตัวไหนค่ะบอกได้เลยค่ะก็ต้องใช้ระยะเวลานิดนึงนะคะแต่ถามว่าใน3วันที่เขาเคลมมาต้องบอกก่อนค่ะว่าคือมันจะปรับโดยที่เราไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่เพราะว่า1ถ้าผิวที่มันโซนขาวอยู่แล้วมันก็จะดูไม่ค่อยต่างแต่ถ้าจุดดำๆแทบจะมองไม่ค่อยเห็นแต่หลังจาก1อาทิตย์บอกเลยค่ะว่าผิวดูกระจ่างใสขึ้นแล้วราคาก็ ไม่แรงด้วยเปิดตัวออกมาอยู่ที่ 300 กว่าบาท แล้วลดเหลืออยู่ที่ 290 บาท แล้วเขาให้มา 30 ml คือคุณปริมาณคือเป็นปริมาณที่ปกติอยู่แล้วที่แบรนด์ส่วนใหญ่เขาจะให้กันชอบนะ เพราะว่า 1 มันไม่เหนอะผิว แล้วมันก็สบายผิวเวลาเราลงผิวแล้วมันมีความรู้สึกว่า มันสบาย แต่ถ้าคนที่แพ้แอลกอฮอล์หรือน้ำหอมเนี่ย ถ้าคุณอยากลองคุณต้องทดลองดูกับผิวตรงหลังมือดูก่อนหรือใต้ท้องแขนดูว่าคุณแพ้ไหมหรืออะไรเงี้ย เพราะว่าผิวแต่ละคนมันไม่เหมือนกันเนาะ เราต้องบอกก่อนว่า คือบางคนอาจจะมีความ sensitive ของผิวมากกว่า แล้วทำให้เวลาหยดลงผิวหรืออะไรเงี้ยใช้สักแป๊บหนึ่งมันเกิดอาการละ แต่บางคนนี่คือแบบ 2-3 วันถึงจะรู้สึกว่าเริ่มแพ้หรืออะไรเงี้ยเราบอกไม่ได้จริงๆว่าผิวของแต่ละคนจะออกผลมาเป็นยังไง แต่สำหรับ Miss P แล้วต้องบอกก่อนเลยค่ะว่า Miss P ค่อนข้างชอบมากหลังจากที่ได้ทดลองใช้แล้วนะคะ ถึงแม้ว่า 3 วันอาจจะยังไม่เห็นผลอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าหลังจากที่ใช้มาเรื่อยๆ มันมีความรู้สึกว่าผิวเรามีการปรับสภาพในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ ก็ถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์อีกผลิตภัณฑ์หนึ่งที่อยากจะแนะนำทุกคนเช่นกันนะคะ แต่ถ้าใครแพ้ก็ต้องลองคิดดูก่อนนะคะ ลองประมวลและคำนวณดูก่อนนะคะ คิดวิเคราะห์แยกแยะดูก่อนว่ามันโอเคกับผิวเราไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ วันนี้ Miss P ก็ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ แต่ก่อนจากกันไปก็ต้องขอฝากไว้นิดนึงค่ะ ใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ก็ฝากกด Subscribe ให้ Miss P ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้กับ Miss P ด้วยค่ะ จะดีมากๆเลยถ้ากดไลค์กดแชร์นะคะ วันนี้ Miss P ต้องขอตัวไปก่อนค่ะ พบกันคราวหน้านะคะว่า Miss P จะเอาอะไรมารีวิวให้คุณได้ดูอีก รับรองค่ะ Miss P ยังมีอีกหลายผลิตภัณฑ์ที่อยากจะเอามารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันบอกเลยค่ะว่าราคาไม่แรงนะคะ Miss P จะเน้นราคาไม่แรงนะคะ อาจจะมีบ้างแต่ว่าจะไม่เยอะมาก แต่เราจะเน้นระดับล่างระดับกลางไปนะคะ ถ้าระดับ high-end นี่คือดีบ่อยๆไม่ดีนะคะ เปลืองค่ะแต่ของถูกและดีก็ยังมีให้ใช้นะคะ ถ้าอยากมีผิวดีก็ต้องดูแลสุขภาพผิวทั้งภายในและภายนอกจริงไหมคะดื่มน้ำเยอะๆ แล้วคุณก็มีผิวดีได้เช่นกันค่ะ วันนี้ Miss P ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ bye.
Beauty Talk.